เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองหรือสงครามมหาเอเชียบุรพาสิ้นสุดลง นำมาสู่การปลดประจำการของทหารไทยจำนวนมาก ก่อเกิดความเดือดร้อนในการครองชีพ รวมถึงทหารที่พิการทุพพลภาพ และครอบครัวของทหารผู้เสียชีวิต ในปีพุทธศักราช 2490 กระทรวงกลาโหมจึงได้จัดตั้งหน่วยงานขึ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือ ทั้งได้เสนอพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก โดยประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษา ณ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 จึงนับว่าวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึก โดยได้จัดให้มีพิธีและกิจกรรมต่างๆ เพื่อระลึกถึงคุณงามความดี และความเสียสละของทหารผ่านศึกทั้งหลายเหล่านี้ อีกทั้งได้จัดทำดอกป๊อปปี้ อันมีความหมายสากลว่า ทหารผ่านศึกผู้พลีเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องมาตุภูมิอันเป็นที่รัก โดยจัดจำหน่ายเพื่อดำเนินการหาทุนมาช่วยเหลือทหารและครอบครัวทหารผ่านศึกในด้านต่างๆต่อไป